สวัสดีครับพบกับรายการ เอ เค ก็พบกับผมนะครับทะเลวันนี้ผมจะมาเล่นเกมเลียนแบบ Minecraft นะครับ โอเค เกมนี้เป็นเกมยังไงก็เออ ก็ มันเป็นเกมที่ดีมาก สำหรับผมอ่ะ ก็มันทำได้คล้ายเกม Minecraft เลย เอออันนี้คือโลกที่ผมได้เล่นไว้ เดี๋ยวผมเริ่มสร้างโลกใหม่ แล้วกันครับ โอเค มันก็จะมีสามอันก็คือแบบ Survivor แบบ กับโหมดสร้างสรรค์โหมดนี้โหมดอะไรผมก็จะไม่รอครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อน อ่ะเนี่ยตอนแรกนะครับ ผมแนะนำให้คุณเออปิดเน็ตไว้นะครับ เพราะว่า <laughs> เวลาเออเราเข้า option อะไรต่างๆอ่ะ มันมันจะมีโฆษณามา อ่ะ มาแล้ว เอ๊ะทำไมผมมีของพวกนี้ล่ะ ฮึแล้วผมเกิดมาที่ไหน อ๋อ มันน่าจะเป็นโลกแบบเรียบๆนะครับ เจ้า อุ้ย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 นี่น่าจะเป็นของของเรา ผมก็ใส่ของแบบเซตอย่างนี้ อู้ชิต เออเออเออเอ้า อืมอืมโอ้ ไม่ได้แดกหรอก โอ้ไม่ได้แดกหรอกครับ จุ๊ มันก็ยากกว่า Minecraft นิดนึง นิดนึงเอง มั้ง ก็ไม่รู้อะ ขี่ม้าไม่ได้เลย น่าจะขี่ม้าไม่ได้นะที่ผมดูนี่ เสร็จไปดาบไม่มีวันหมดอายุไม่ค่อยเจ๋งครับมันไม่ค่อยเหมือนจริงแต่ว่าถ้าคุณเออได้เจอเกมนี้ คนที่ชอบสร้างมันอาจจะเจอแนวทางในการสร้างมอดนะครับ โอเคผมรับประกัน โอ้หลับไป ม้าอยู่ทำไมครับ ม้าก็ตายตามเจ้าของไปซะ เดี๋ยวเดินรอบๆแป๊บ มอสุดท้ายนี้ไม่ค่อยแนะนำหลับไปต้องฆ่ามันด้วย เออด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวไม่งั้นมันจะมาโจมตีเรานะครับ หมาป่านี้ไม่มาโจมตีเราอยู่แล้ว ใช่ โอ้อย่าบินสิเผื่อกด บินอีกแล้ว โอเคไปไปต่อ มันสามารถคราฟของได้โดยไม่มีขีดจำกัดใช่หรือไม่หมดนี้ เออจริงด้วย มันก็คล้ายๆกันมันคล้ายๆกับเออโหมด สร้างสรรค์แหละแต่ว่ามันจะเป็น แบบว่ายังไงดี ก็คือแบบมันเป็นเออ โลกที่เกือบเรียบๆนะครับ ไปก่อน ก็จะมืดแล้วครับ เออพวกคนเออมาไปอย่างนี้ครับก็คือ มันจะเออตอนแรกมันไม่ตีเราครับแต่ถ้าเราไปตีมันแล้วมันยังไม่ตายปุ๊บอย่างนี้มันมาโจมตีเราเลย อย่าเพิ่งเปิดโหมดบินเซ่มันผมก็มือเผลอไปกดโดนทุกทีเลย นี่หัวหลับไปหนึ่ง มีหนึ่งแล้ว เย้อูอูโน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  โนไม่ไม่ไม่ครับไม่ เออเดี๋ยวอันนี้ผมก็แค่มารีวิวเกมนะครับแล้วก็จะมาทดลองอะไรนิดหน่อยเดี๋ยว ในโทรศัพท์ผมอาจจะเล่นเกมนี้แทนเกม Minecraft ก็ได้เกม Minecraft ถามว่าผมโหลดไม่เป็นเหรอโหลดเป็นโหลดเฟียเป็นแน่นอน แต่ตรงนี้คือยังไม่อยากโหลดครับ ก็คือ โทรศัพท์ผมติดตั้งไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรก่อนผมก็ติดตั้งได้ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วมันติดตั้งไม่ได้แต่ถ้าติดตั้งได้ผมก็จะเอามาเล่นนะครับควบคู่กับเกมนี้เวลาเออ ไม่มีอะไรทำ นี่เป็นเออเครื่องกำเนิดไข่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันกำเนิดไข่ มันคือมันสร้างไข่อะไข่อะไข่ spawn monster เออพูดง่ายๆ <coughs> รู้สึกว่าแร่นี้จะดีกว่าแร่เพชรนะครับทุกที่ดูสีมาแร่มรกตดีไม่เท่าแร่เพชรพูดจริง ในเกมนี้ เดี๋ยวผมเอา ธนูลาบิสแล้วกัน แต่ตอนรีวิวผมก็จะเออใส่เกาะเกาะ เกาะมรกตเออเกาะเอเมอรัลดีกว่า มันจะได้ไม่ต้องตีครั้งเดียวก็คือตาย นะ โอเค ยิง อู้ชิด ยิงอืม เจอเป้าหมาย อยู่นิ่งๆ เด็ก ไม่ เด็กอู้อู้ชิด มันโดนนี้เออ เดี๋ยวก็เปลี่ยนดาบใหม่ด้วย damage สามร้อยใช่ไหม นี่ damage สามร้อยครับเรามาดูกันดาบอื่นดาบ lapis จะ damage เท่าไหร่ ดาบ lapis โอเค ไม่ใช่ว่าจะแรงกว่า diamond แรงกว่ามรกตอีกเหรอ เราจะลองเอาเอาลงมาดู จุ๊บ แรงไม่เท่ามรกต ใกล้เคียงครับมรกตสักสามสิบสามสิบห้าเนี่ย ไอ้คนสร้างเกมมันเอาไม่ใช่ไอ้คนสร้างเกมนี้มันก็นะ ฮึบ ฮึบอูอูชิด อูชิดอูชิด ไม่ได้แดก ความจริงมันก็แดกเราไม่ได้อยู่แล้วครับอันนี้มันแบบโหมดโกงโกงอะไรประมาณนี้นะครับอ่า เดี๋ยวถ้ามีเกมอะไรที่จะมารีวิว เออที่จะให้ผมรีวิวหรือว่าเออผมอยากเกมรีวิวเกมอะไรในโทรศัพท์เดี๋ยวผมก็จะมาลงคลิปแล้วกันนะครับโอเค ข้ามก่อนปึ๊บนี่การข้ามนี้ยังถูกวิธีก็คือต้องใช้นี่ยิงอู้ชิดเจอสามสี่ห้าหกเจ็ดอู้แปดเก้าสิบ ซื้อดาบดีกว่า ก็ไปอย่างนี้เลย ยืนหายืนหาศัตรู อ่าโอเคเราจะไปดูโหมดต่อไปกันครับ ความจริงเกมนี้ก็ save ได้นะแต่ไม่อยาก save โหมดที่สองก็เป็นเออ เดี๋ยวผม เอาโหมดที่สองให้ดูโอ้ เป็นโหมดนี้ครับนี่โหมดนี้ โอ้นี่มันคือ easy กับ survivor อ๋อ เข้าใจแล้วตอนนี้เราเป็นไม่ใช่ไม่ใช่ easy survivor สินี่ก็เป็นเออแบบโหมดมีบางแบบเอาตัวรอดอันนี้โหมดสร้างสรรค์โอเค โอ้โห โคตรคน โอเคเราจะลองโหมดนี้ <coughs> มันจะเป็นโหมดอะไรครับ ผมก็ไม่เคยลองอันนั้นผมก็พูดมั่วก็ขออภัยด้วยแล้วกัน มันจะเป็นโหมดอะไร อันนี้รีวิวไม่ค่อยชัดเจน โหมดสร้างสรรค์ตรงนี้ น่าจะเป็นแบบโลกที่มีหมู่บ้านใช่ไหม ผมก็ไม่เคยเข้าโลกนี้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เคยเข้าโลกนี้ไม่เคยเข้าโหมดนี้ ไม่เคยใช้โหมดนี้เออ เออ โลกที่มีหมู่บ้านจริงด้วยเว้ย ไม่นะรู้สึกว่าเราพบอะไรนี่มันจะแบบ อู้มัน เฮ้ยแล้วมันเชื่อมต่อกันเลยว่าของของโลกอะไรมันก็มาเชื่อมต่อกันเลยโอ้ยอย่างนี้แจ๋วแจ๋วครับ โอเคอันนี้เออคือ ผู้คนเขามาฆ่าเราไหม ก็คือโลกนี้ก็ถ้าจะเล่นแบบ เอาตัวรอดจริงๆก็แนะนำเล่นนี้นะครับก็คือมันเอาตัวรอดง่าย พูดจริง แล้วคนมีไหมถ้ามีแล้วมันจะฆ่าเราไหม ที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน จุ๊บ โอเค ไม่รู้ต้องกดกระโดดเอา เออ ไม่รู้เป็นอะไรครับ จุ๊บ ต้องต้องกดกระโดดเอาเว้ย ไม่ไม่ค่อยใจอะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาของของพวกนี้ออกนะครับถ้าผมแบบจะเล่นเออแบบคนเดียวเมื่อไหร่
ขณะที่คนพิการในสายตาจากสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยแถลงสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขายในราคา แปดสิบ บาทเป็นครั้งแรกตามนโยบายของรัฐบาลที่ได้สโมสรรัฐสภาราคารัฐสภานะครับเป็นการชั่วคราว
ไม่ค่อยใจเลยเว้ยพูดจริง
โดยมีข้าราชการ รัฐสภาสื่อสังคมให้ความสนใจและเลือกซื้อเพราะว่าราคาถูกกว่าของทั่วไปครับ นายสมชายตันเอกวงศ์ประธานฝ่ายจัดหาผู้ว่าการสำนักงานสมาคมคนพิการตาบอดแห่งประเทศ
โอเค ผมว่าผมลงดีกว่า เออเดี๋ยวผมเออ
ประเทศเปิดเผยกับไทยรัฐทีวีนะครับว่าสมาคมได้เตรียม
ขอ คับของ หนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอันเอ้ยสองอันนี้สองแล้วเว้ย
และ ขึ้นเป็นราคาพิเศษทำให้ขายสลากได้ในวันละ
เออ
แปดสิบบาทแต่เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรี
ดีดีดี
ดูจังหวัด
เดี๋ยวไป
สลากเต็มราคาและดูต้นทุนสลาก
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ด้วยครับ
เอาเอาขึ้นเอาขึ้นเออเอาเอาออก เดี๋ยวออกไป จึ๊บออก หนี
วันนี้มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการเดินหน้าประมูล
หนึ่ง
สี่จี โดย
หนึ่ง
การ
หนึ่งไม่รู้นะว่ามันจะมาติดตามเรา
การ
ในแบบโลก แบบว่าไงหมดเอาชีวิตรอดไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
วงทองเทวกุลรองนายกรัฐมนตรี
ว่ามันจะติดตามเราในแค่ในโหมดสร้างสรรค์
เปิด ผลการประชุมคณะกรรมการโครงการด้านดิจิทัล
ถ้ามันติดตามเราในโหมดเอาชีวิตรอดนี่ผมก็จะ
คมนะครับเช่นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานและที่ประชุมได้รายงานความคืบหน้าการประมูลด้านต่างๆซึ่งมีความพร้อมที่จะบังคับใช้กฎหมาย
ทำการเลยขอคราฟเลยหน่อย ไม่หน่อยหรอก พูดจริง ก็คือผมจะขอทับธนูหน้าไม้
ขณะนี้อยู่ระหว่างการแถลงบทบาททั้ง
ลูก ลูก
สิบ
ธนูหรือว่าลงหน้าไม้สัก
นะครับ นอกจากนี้ยังรองอนุมัติหลักการด้านทีมที่ปรึกษาที่มีประสบการณ์ด้านการวางระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตให้ข้อมูลเติมว่าโดยมอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือว่า
<coughs> สี่สิบอันห้าสิบอัน
ไอ ซี ที แต่งตั้งคณะทำงานและทีมที่ปรึกษาซึ่งมีประสบการณ์วางเครือข่ายอย่างแรงเพื่อเพิ่มเป้าหมาย
ก็ หนึ่ง
ให้เวลาดำเนินการ
หนึ่งวิ
เดือนครับ
เบอร์สองไม่เป็นไร
เสนอต่อครมได้รับทราบ
อ่ะสองแล้ว
นอกจากนี้ที่ประชุมสั่งให้คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.เร่งรัดรายงานความคืบหน้าการประมูล
ก็
สี่จี และการประมูลคลื่นความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์โดยกสทช.ได้รายงานกรณีที่อสมทและกรมประชาสัมพันธ์ร้องเขื่อนคลื่นความถี่
แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม
สองพันหกร้อย ให้กับกสทช.คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายใน
เออ ลง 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 ลง
เรื่องของความร่วมมือการเดินหน้ารถไฟระหว่างไทยกับญี่ปุ่น
อ่ะ โอเคเสร็จแล้ว ผมจะออกจากโลกนี้แล้วนะ จะ save ได้ไหมเกมนี้ก็ save ได้นะครับ โอเค ผมอยู่ตรงเนี้ย
เปิดเผยภายหลังการหารือร่วม
เดี๋ยวสร้างโลกใหม่
ที่ปรึกษาพิเศษนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น
อันนี้ก็คือมีหมู่บ้าน อันนี้ไม่มีหมู่บ้าน
เส้นทางนะครับคือกรุงเทพเชียงใหม่ระยะทาง หกร้อยเจ็ดสิบสองกิโลเมตร
ใช่ไหมวะ หรือว่าเมื่อกี้เราต้องตีเกิดที่หมู่บ้าน
ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมว่าเอาแบบมีดีกว่า
เป็นสามช่วง
โอเค
คือกรุงเทพกาญจนบุรีกรุงเทพ
ก็แนะนำอีกเช่นเคยนะครับ เกมนี้ปิดเน็ตไว้
ระยะทางรวม
<coughs>
กิโลเมตรครับ โดยญี่ปุ่น
วันนี้เราก็มารีวิวยาวกันเลยนะครับ
แผนงานในเดือนมิถุนายนนี้และคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างได้ในต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ส่วนเส้นทางตามแนวระเบียงเศรษฐกิจด้านใต้
เร็วเข้าเร็วเข้า
กระทรวงคมนาคมจะนำเสนอเรื่องนี้ต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสัปดาห์หน้าก่อนนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปลงนาม
เราเลือดเออร้อยเปอร์เซ็นต์เออเป็นไงครับเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์
พฤษภาคมนี้ที่ญี่ปุ่น ส่วนรถไฟเชื่อมแม่สอด
แล้วก็เออมีหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านเออก็เกมนี้มันมันแบบเรียกว่าอะไร มัน มันโกงได้นะถ้าถ้ามันจะเป็นอย่างนี้ ฮะเฮ้ยแบบหมวแบบมีชีวิตก็บินได้เหรอ เฮ้ยแป๊บแป๊บไม่โกงไปหน่อยเหรอ โอเคแล้วผมไม่เล่นแบบเอาชีวิตรอดใน เกมนี้หรอก ไม่เล่นหรอก ทำไมเหรอครับเพราะว่ามันโกงมันโกงเกิน โอ้ยมันโกงเว้ย
ที่เส้นทางแก่งคอยโคราชการสำรวจแล้วเสร็จ
ทุบ
ก่อนกำหนด
ว่าเราต้องไปตั้งค่าอะไรเองวะ
ถึงเดือน
เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวออกแป๊บ
ช่วงต้นปีหน้าครับ ส่วนเส้นทางโคราชหนองคายการสำรวจจะช้ากว่าแผนเดิมคือช่วงมกราคม
ก็ถ้าผมแบบติ๊ก
และเริ่มก่อสร้าง
อันนี้กับอันนี้ออก
ส่วนแผนเงินกู้กระทรวงการคลังจะพิจารณาร่วม
จะเป็นยังไงลองเล่นดู
ส่งออกของจีน
โอเค
งานของไทยแล้วเสร็จประมาณเดือนสิงหาคมนี้ซึ่งจะแบ่งแผนกู้เงินออกเป็นสามแผนและต้องดูรายละเอียดว่าจะกู้จากแหล่งใดบ้างนะครับ
โทษทีขอประทานโทษนะครับที่ไอโอเค
ยางพาราจากประเทศไทยซึ่งข้อ
ก็ยังบินได้เว้ย เว้ยเฮ้ย
กราคม
โอ้โหแปลกมาก แถมเกินนี่รู้สึกว่าถ้าเอาหมู่บ้านนี่มันจะเกิดแต่ที่เก่าๆเกมนี้
เปิดเผยว่าในการ
เต็มสิบให้เท่าไหร่ครับโอเคผมขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ก่อนลืมพูดเออ
ไทยจีนครั้งที่สองที่ประเทศจีนนะครับได้ติดตามความคืบหน้า
โอเค
ที่จีนจะซื้อข้าวจากไทยตามบันทึกข้อตกลงสองล้านตัน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
และในสต็อกรัฐบาลหนึ่งล้านตันเบื้องต้นจีนรับหลักการที่จะทำสัญญาซื้อขายข้าวฤดู
จุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งล้านตันแรกก่อนครับโดยไทยยืนยันจะคัดเลือกข้าวคุณภาพดีที่สุดส่งออกสู่จีนโดยจีนจะแต่งตั้งผู้ตรวจสอบคุณภาพหรือว่าเซอร์เวเยอร์มาดูคุณภาพข้าวร่วมกับไทยก่อนส่งออก
โอเคเล่นต่อ โอเค
สำหรับยางพารานะครับจีนตกลงจะซื้อขายตามบันทึกข้อตกลง หนึ่งแสนตันโดยเป็นการผ่อนปรนทางชั้นสามจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น ตันและยางแห้ง ห้าหมื่น ตันโดยคณะผู้แทนจะเดินทางมาเจรจาซื้อขายกับองค์การสวนยางในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้คาดว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงได้ในการประชุมครั้งต่อไปครับซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมที่จังหวัดนครราชสีมาในวันที่สามกรกฎาคมนี้ นอกจากนี้ไทยและจีนจะหารือกันถึงการขยายปริมาณการค้าสินค้าเกษตรอื่นๆระหว่างกันเพิ่มเติมด้วยนะครับนอกเหนือจากข้าวแล้วก็ยางพารา
อืม อ๋อ เหลือ
ส่วนการแก้ไขปัญหาราคาปาล์มตกต่ำหลังจากกระทรวงพาณิชย์ได้ประกาศ
ประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับเกมนี้เต็มสิบ
ผลปาล์มดิบ
ผมให้เท่าไหร่เหรอ
เป็นน้ำมันสิบ
อ่าฮะแน่นอนท่านผู้ชมไม่ต้องถามครับ
วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หารือ
ให้สาม เนื่องจากว่ามันโกงพ่อครับ
สอ ปาล์ม
โอเคครับอู้แบตก็จะหมดแล้วโอ้
กับการกำหนด เป็นน้ำมันการซื้อ
ค้างเลย
ปาล์มดิบเพิ่มเติมครับ
ค้างเลย
ใช้กฎหมายห้ามซื้อ
โอเคครับ งั้นสำหรับวันนี้ผมและการ เอ เค ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ
เชื่อว่าวิธีการนี้จะช่วยแก้ปัญหาด้านราคา
สวัสดีครับ
นะครับและปรับโครงสร้างให้เป็นระบบ